ເຈົ້າ ທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ເຄົາລົບ ກັບເຂົ້າມາສູ່ໄລຍະທີ ສອງ ຂອງທາງລາຍການຮູ້ທັນສັນຈອນຂອງພວກເຮົາ ກັບເຂົ້າມາສູ່ໄລຍະນີ້ ພວກເຮົາກໍມີເລື່ອງລາວຕ່າງໆ ที่เกิดขึ้นตามท้องถนนที่จะนำเสนอต่อบันดาท่าน โดยเฉพาะก็แม่นคดีอุบัติเหตุ
เจ้า
สมบูรณ์เด้เนาะกระดังที่พวกเรานำเสนอต่อประธานเป็นประจำประจำว่าอุบัติเหตุนี้ส่วนหลงหลายก็แม่นเกิดขึ้นมาจากนักขับขี่ของพวกเราเองนี่แหละ
แม่นแล้ว
ที่บ่ปฏิบัติตามกฎจราจรนี่เนาะซึ่งว่าระยะผ่านมา
อืม
สภาพการจราจรอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ของพวกเรานี่ บางครั้งบางคราวการเคารพและการปฏิบัติตามกฎจราจรของนักขับขี่อ่าบางเทื่อขับขี่ยานพาหนะมาฮอดทางสี่แยกคบกันบ่อนมีไฟอำนาจก็ดีบ่อนบ่มีไฟอำนาจก็ดี
อืม
แนมซ้ายแนมขวาบ่เห็นเจ้าหน้าที่มักล่วงละเมิด
แม่นแล้ว
นี่บ่อนบ่มีไฟอำนาจก็แม่นขับขี่ยานพาหนะโดยที่บ่มีการชะลอความไว
แม่น
จึงพาให้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตามท้องถนน แล้วก็เน้นจะเกี่ยวกับปัญหาการใส่หมวกกันกระทบเติมอีก
อืม
นี่ดังที่คดีที่พวกเราจะนำเสนอต่อประธานต่อไปนี้เนาะก็คือคดีอุบัติเหตุรถอ่ารถใหญ่
อืม
รถยนต์ตำกับรถจักรแล้วก็ผู้ขับขี่รถจักรนี่มันเสียชีวิตคาที่
แม่นแล้ว
เนาะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นอยู่ที่เมืองไชยธานีของพวกเรานี่แหละ
แม่นแล้วเนาะก็ถือว่าอุบัติเหตุเนาะรถใหญ่ตำกับรถจักรอยู่เส้นทางบ้านพระขาวเมืองไชยธานีนครหลวงเวียงจันทน์นี้ก็เกิดขึ้นในวันที่
นี่
ยี่สิบสอง ตุลาเนาะยี่สิบสอง ตุลาที่ผ่านมาเวลาก็ประมาณประมาณ
เจ้า
สิบโมงศูนย์ศูนย์อืมเวลาที่ว่าเกิดอุบัติเหตุ
เจ้า
เฮ็ดให้ผู้ขับขี่รถจักรเสียชีวิตคาที่นะดังที่ท่านผู้ชมเห็นภาพอยู่ในขณะนี้เนาะรถใหญ่กับรถจักรที่ว่าเกิดอุบัติเหตุนี้
เจ้าก็เรียกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ในวันพฤหัส
อืม
เนาะในพฤหัสหรือว่าเมื่อวานนี้เองเนาะ
เมื่อวานนี้เองเจ้า
อิงตามการให้ข้อมูลของทางเจ้าหน้าที่กองคดีอุบัติเหตุแผนกตำรวจจราจรนครหลวงเวียงจันทน์ให้รู้ว่า รถคันดังกล่าวนี้ก็คือรถยนต์เป็นรถเก๋งยี่ห้ออ่า Hyundai เนาะ ไอ ไอ สิบ สี่ปอนด์ขับขี่โดยแม่นางสุกลิสาอายุยี่สิบสองปีอาชีพนักศึกษา ปัจจุบันอยู่บ้านโนนสะอาดเมืองไชยธานีนครหลวงเวียงจันทน์เนาะซึ่งว่ารถคันดังกล่าวนี้ อันนี้จุดที่มันเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นทางหอม
แม่นแล้ว
เป็นทางหอมเนาะเป็นทางหอมเป็นทางตัดกัน ระหว่างเส้นทาง สี่ร้อยห้าสิบ ปี ตัดหาถนนอ่าหนองเนียง
หนองเนียงแน่
แล้วก็ตัดออกทางบ้านผาขาวนี่แน่ถนนไกสอนนี่แน่
เจ้า ถนนเกสรแน่
แม่นเนาะซึ่งว่ารถใหญ่คันดังกล่าวนี้มันขับขี่มาตั้งแต่ทางถนนไกสอนเลี้ยวขวาเข้าทางหอมดังกล่าวนั้นจะตัดออกสู่เส้นทาง สี่ร้อยห้าสิบ ปีเนาะแต่พอขับขี่มาฮอดสี่แยกสี่แยกคบกันบอนบ่มีไฟอำนาจ
เจ้า
เนาะอ่ารถได้ไปตามกับรถจักรเวฟห้อย สีฟ้าดำหมายเลขทะเบียนดกสี่ห้าเก้าห้าเนาะขับขี่โดยนางพิษสมัยอายุ สามสิบสอง ปีอาชีพค้าขาย ปัจจุบันอยู่บ้านคำสวัสดิ์เมืองไชยธานีนครหลวงเวียงจันทน์
เจ้าอ่าซึ่งว่า อ่ารถจักรรถจักรนี่แม่นมาแต่ทางอ่าสี่ร้อยห้าสิบปีแล้วก็
เจ้า
เข้ามาทางฮ่อมอ่ามาเข้ามาทางฮ่อมและพอมาฮอดอ่าสี่แยกดังกล่าวนี้นะท่านผู้ชมสี่แยกดังกล่าวนี่ก็อยู่เขตอ่าเป็นเส้นทางของเขตบ้านพระขาวเป็นทางฮ่อมทางซอยนี่แหละที่จะตัดไปหาอ่าซอดมาหาเดินบาน
เจ้า แม่น
วี เค เอส ซอดไปหาเดินอ่าบ้านหนองเนียงนั้น
เจ้า
อ่าก็ได้มาเกิดอุบัติเหตุอ่าตำกัน แล้วก็เฮ็ดให้ผู้ขับขี่รถจักรนี่เสียชีวิตคาที่
เจ้าถือว่าตำกันอยู่สี่แยกกันเลยเนาะ
แม่น
สาเหตุในเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าอาจเกิดมาจากผู้ขับขี่ใช้ความไวเกินกำหนดและบ่ปล่อยสิทธิ์เนาะจึงเป็นสาเหตุที่พาให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้แต่สาเหตุหลักๆที่แท้จริงแล้วทางเจ้าหน้าที่ยังเก็บกำข้อมูลหลักฐานสืบสวนสอบสวนเพื่อซอกหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงอยู่เนาะ
เจ้า
แต่นี่ข้าพเจ้าได้นำเสนอต่อประธานว่าการขับขี่ยานพาหนะเวลาขับขี่ยานพาหนะมาฮอดทางคบกันบ่มีไฟอำนาจหรือบ่มีไฟอำนาจเนาะแต่ว่าเส้นทางอยู่ในยุคปัจจุบันนี้
เจ้า
สมบูรณ์เนาะบ่ว่าอยู่ในไสก็แล้วแต่โดยเฉพาะในนครหลวงเวียงจันทน์ของพวกเราบางบ้านบางบ้านนี่ถึงแม้จะเป็นทางฮอมอยู่แต่ว่าเส้นทางนี่ อาจว่าเอิ้นได้ว่าเป็นเส้นทางดีก็ว่าแม่น
แม่น
บางเส้นทางก็เป็นทางยางบางเส้นทางก็เป็นทางคอนกรีตคือดังกรณีเป็นทางคอนกรีตเนาะ
เจ้า
แล้วก็มักมีสี่แยกตัดกันอยู่ในหลายจุดคือเส้นทางตัวนี้นี่อยู่ในหลายจุดเนาะแต่ว่าหลักๆดังที่พวกเราบอกว่านักขับขี่ขับขี่ยานพาหนะ
อืม
บ่ปล่อยสิทธิ์ บ่ให้เกียรติซึ่งกันและกันถึงมีระบบไฟอำนาจหรือบ่มีระบบไฟอำนาจก็อย่าแต่ตามหลักการของการจราจรเมื่อขับขี่ยานพาหนะมาฮอดทางคบกันเนาะผู้อยู่ทางใหญ่
แม่นแล้ว
ก็ต้องได้ผ่อนความไวสังเกตเบิ่งมีความปลอดภัยแล้วจะค่อยสัญจรผู้อยู่ทางน้อย ต้องได้ปล่อยสิทธิ์
แม่น
ต้องได้ปล่อยสิทธิ์ต้องปฏิบัติตามหลักการของการจราจรนี่เนาะ
เจ้าอ่าดังที่เราเห็นลักษณะ อุบัติเหตุในนี่นี่ก็คือว่า เป็นการบ่ปล่อยสิทธิ์นะดังที่พวกเราเห็นนี่ ป้ายที่ว่าทางอ่ารถใหญ่ขี่มานี่ท่านผู้ชมเป็นทางนี้เนาะมันก็จะมีอ่าป้ายบอกอยู่ว่าหยุดอ่าป้ายหยุดเนาะ
เจ้า
หยุดรออ่าเบิ่งยานพาหนะว่ามียานพาหนะ สวนทางมาหรือบ่ค่อยสัญจรไป
เจ้า แม่นนะ
อ่าแต่ลักษณะเบิ่งเฮาเบิ่งนี่แม่นขี่สวนออกไปเลยแล้วก็ไปตำกับรถจักรอย่างแรงเนาะก็เฮ็ดให้รถใหญ่นี่ก็เสียหลักได้เสียหลักแล้วก็ลงไปอ่าอยู่ข้างทาง
เจ้า แม่นแล้วเนาะ
อืม
ถือว่าตำเอารถจักรรถจักรจนฟงเข้าทางหอมนั้นเนาะแต่ว่าโดยรวมแล้วบ่ว่าบุคคลใดฝ่ายใดก็แล้วแต่เมื่อปัญหาการเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาหลักๆก็คือความเสียหายทั้งกองทั้งสองฝ่ายเนาะบ่ว่าจะเป็นทางด้านวัตถุทรัพย์สินหรือว่าสุขภาพหรือว่าชีวิตอินทรีย์ของนักขับขี่นั่นเองเนาะแล้วก็เน้นเข้าไปอีกบัดทานเนาะอันนี้ตามตามที่ผมว่าเบิ่งอยู่ในภาพนั้นเนาะสังเกตเห็นว่าหมวกกันกระทบของผู้ที่ว่าประสบเคราะห์ร้ายในครั้งนี้
แม่นละ อืม อืม
หลุดออกจากหัว นี่บัดทานเนาะอันนี้เป็นปัญหาสำคัญสุดเนาะบัดทานการขับขี่ยานพาหนะทุกๆครั้งโดยเฉพาะผู้ขับขี่รถจักรและผู้ซ้อน
เจ้า เจ้า
ຕ້ອງໄດ້ໃສ່ໝວກກັນກະທົບທີ່ຖືກຕ້ອງແລະກໍຖືກວິທີ
ອືມ
ໝວກກັນກະທົບກໍຕ້ອງໄດ້ຮັບປະກັນຄຸນນະພາບ
ແມ່ນແລ້ວ
ເນາະ ຖ້າຫາກຖ້າຫາກວ່າເປັນໄປໄດ້ ບາງຄັ້ງບາງຄາວເກີດອຸບັດຕິເຫດເລັກນ້ອຍກໍຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າການກະທົບຫົວຂອງເຮົາອະນະບໍ່ຮຸນແຮງ ກະທົບກັບພື້ນເລັກໆນ້ອຍໆ ໝວກກັນກະທົບກໍສາມາດຊ່ວຍໄດ້
ແມ່ນແລ້ວ ເນາະ
ເດ້ເນາະ ຖ້າຫາກວ່າຜູ້ຂັບຂີ່ລົດຈັກ ທັງຜູ້ຂັບແລະຜູ້ຊ້ອນບໍ່ມີການໃສ່ໝວກກັນກະທົບທີ່ຖືກຕ້ອງຖືກວິທີ
ອືມ
ເວລາເກີດອຸບັດຕິເຫດເນາະ ຖ້າຫາກວ່າແຂນຫັກກໍຫັກກໍຍັງມີໂອກາດປິ່ນປົວເຊົາໄດ້
ແມ່ນແລ້ວ
ແຕ່ວ່າຫົວຂອງພວກເຮົານີ້ເປັນເປັນອະໄວຍະວະທີ່ສຳຄັນທີ່ສຸດ ພວກເຮົາຂາດມັນບໍ່ໄດ້
ແມ່ນ
ແມ່ນຢູ່ວ່າຫົວກະທົບກັບບັນດາຂອງແຂງຕ່າງໆ ເປັນຕົ້ນເປັນພື້ນຖະໜົນທາງຫັ້ນແຫຼະ
ອືມ
ຖະໜົນທາງໃນປັດຈຸບັນນີ້ບາງເທື່ອເປັນທາງຄອນກຣີດກໍມີ ເປັນທາງປູຢາງກໍມີເນາະ ເຖິງວ່າບໍ່ເຖິງຂັ້ນເສຍຊີວິດກໍເປັນຄົນບໍ່ສົມປະກອບ
ແມ່ນ
ນີ້ ນັບໜຶ່ງຮອດສິບກໍບໍ່ໄດ້
ອືມ
ເດ້ ອັນນີ້ກໍມີເປັນບັນຫາສຳຄັນທີ່ສຸດ ສະນັ້ນມາຂັບຂີ່ຂອງເຮົາຢ່າລືມກໍໄດ້ກັນເນາະ ທັງຜູ້ຂັບແລະຜູ້ຊ້ອນເມື່ອສັນຈອນຕາມທ້ອງຖະໜົນເນາະ ທັງໜຶ່ງກໍເປັນການປະຕິບັດຕາມຫຼັກການຂອງການຈະລາຈອນ
ແມ່ນ
ຕ້ອງໄດ້ໃສ່ໝວກກັນກະທົບທຸກໆເທື່ອເນາະ
ເຈົ້າເນາະ.